อืม
อู้พูดเลยครับ <laughs> คือว่าอะไรครับเขาเข่าเป็นหลังเลยน้อง มาครับเดี๋ยวมาเบิ่งรอบตะน้อยครับผมเป็นว่าแย่งกลางคืนนี่ตาแดงเต็มเลยครับ นี่เลยครับ
ถือบ่ดอกแต่ว่าปลาซิวเพื่อนเลยเกี่ยวกัน
แต่คิดว่าน่าสิเป็นปลานี่แหละ
โอ้ปลาซิวคือปลาไปได้บ่
ปลากดปลาขะแยง
คือ พูดเท่าพูดปลาซิวบ่อ้วน
อู้ปลา ติดปลามันรอด
ตอนหลอดออกแล้ว
สองมันมันคือตีน้ำแห้งเตะ
ปลาซิวปลาซิว นั่นปลาซิวมันสิครับ ปลาซิว
มันสิกลับบ่
อืม
อู้แม่นได้สันปลามันหูแห้งเนาะ
อืม ถือบ่น้อเนาะ
นี่ครับ
มิดมิด
บรรยากาศบ้านเฮาก็ประมาณนี้เลยครับช่วงดำมาครับผม <laughs> ดำมานี่ครับมีหยังหลายครับผมโตรอบ โตรอบโตมองครับผมอันเนี้ยน้ำหนอง <laughs> เขาบ่
บ่
ไม่
ปานใด
ปลาขะแยงบ่
บ่ปลาขาว
ยี่ปลาขะแยงคือบ่มาวะ
บ่มา
ส่วนน้ำหุ่นเด้อคักแห้งโมพี่โยเขาก็ได้คนละตุ่มอยู่เด้อ
ตั้งใด
ถ้าหุ่นเนี่ยปลาขะแยงมันถือรอบอยู่ยังคักอยู่เด้อ
ว่า มันถืออยู่ครับ รอบเฮา ปรากฏก็มาเด้อเหมือน ตัวคนย่อรอบเดียวปวดเว้ย
เอาเขาบ่
เอาอยู่ต้นเขาอยู่
รุ่นเบิ่งหลังข้างหน้าเด้อพี่น้องอู้จังเลยปลาขะแยงบ่ นี่เลยครับโอ้
บ่ ปลารวม
ปลาหนังคือบ่มาวะ
คือห้องเต็มอยู่
เอ้ยเป็นว่าปลาหงหลายแฮงเด้อพี่น้อง นี่เลยครับ ปลาขะแยงครับผม
แอบกันเลยได้นี่
โอ้ยเขาปานนั้นเลย
ปลากระแยงตัว
นี่ครับ ผมอยากเห็นปลากดกุดเลยพี่น้องอู้ปลาขะแยงไหม <laughs> นี่เลยครับมันหลายเองเลยพี่น้องผมจะบอกให้สำหรับปลาขะแยงกุดนี่ ว่าช่วงมาตกน้ำนิ่งนี่โอ้โหโหดขนาดปลาขะแยงนี่ นี่นะครับรอบสิ่งพัฒนาเลยพี่น้องช่วงมาตกไอ้ปลาขะแยงเอ้ยปลากดนะครับตกตามตอตามมันนี่เลยพี่น้องไม่แต่ปลาขะแยงนะครับกินเหยื่อ แต่ปลาไม่ได้ใส่แบบใหญ่ๆน่ะ
ปันใด
นี่ครับ
ปลารอฝน
นี่ครับปลากดเดี๋ยวผมจะให้เบิ้ง <laughs>
ปลาห้องเต็มก็บ่เข้าอ่ะ
ปลากดกุดนี่ครับประมาณนี้เลยครับใส่หน่อยของมันได้พี่น้องช่วงนี้นะสิไข่ออกแล้วนะเลยเบิ้งจุยๆน่ะ ช่วงที่ผมตกนั่นมันประมาณพฤษภาได้พี่น้อง แบบไม่ได้ใส่แบบเป้งๆน่ะ ตัวนี้น่าสิไข่ออกแล้วมั้งเป็นปลาจุยๆ
นี่ล้างนี่ละ อันนี้บ่ปานใด ล้างนี่คือ นี่
อู้พูดเลยครับ <laughs> คือว่าอะไรครับเขาเข่าเป็นหลังเลยน้องถ้าว่าหลังไหนเข่ามันก็เข่าหลังนั่นแหละ
บ่ได้
ไม่มีปรากฏ
น้ำมันไหลคอยน้ำแน่หรอ
อยู่กันแล้วเนาะ นี่ครับ <laughs> โอ้ยปลารวมครับผม เอ้าว่าที่ว่าที่ถึงอ่ะ
มองรอบพอสูงเป็นตาบ่
มึงเลย คล้องเลยนะ ก็ได้บึงเลย จักเพิ่นน่าจะไปเก็บถั่วละมั้งนี่บ่เห็น คันว่ามายามรอบตรงเห็นเขายามเลย ก็น่าจะลุกไปเก็บถั่วแหละคิดว่าเพิ่นสิยามพอเขาไปพอแม่น
บ่ อืม
นี่ครับ
เพราะว่าหลอบมันสิเชื่อน อะตัวนั้นน่ะมันโคตรเปิดดากสี่อัน
บ่
แล้วผู้ใด
กลางคืนนะ
กลางเว้นนี่ ยังแรง
จักแล้วจักรอบไผเป็นรอบไผเนาะ
อืมแนวมั่วพวกไปย่างเปิดไปเบิดลูก
นี่ครับ น่าจะหมดแล้วแม่เนาะ
เบิดแล้ว
ในสำนี้ได้ประมาณ
อู้นี่ทางพี่นั่น
หกเจ็ดโล น่าเข่าแต่หลังมันเข่าเลยพี่น้องเห็นว่า
อืม มามาบ่หละ
เข่าสองหลังครับผมแต่ยามเว้นนี่บ่แน่
ยังเวียนนี่แหละมันเขากระทุน
ว่ายามเว้นนี่ปลาขาวเขาจะบ้าครับผม
ต้นน้ำยาอีกคืนที่บ่กระท่านเขา
อู้ปลาอย่างปลากระไทยอยู่
ไข่ตัวนี้ ว่าสิเอามาใส่หม่องหูใหม่ฟองงา
อุ้ยพ่อแม่ปลาไหม <laughs> นี่แหละครับบ้านเฮายังอุดมสมบูรณ์ครับผม ว่าจะมีน้ำครับผม มีน้ำนี่ปลานี่ยะเลยเลย
นี่ถือบ่ นี่ซีรี นี่จัด โอ้
โอ้เขาเว้ยเสียงคือเว้ยหลังนี่
ตัวใหญ่เสียงนี่แม่นบ่ บ่ใหญ่ฮะ กลางเว้นพุ่นแหละมันสิถือ เพราะป้ามันนี่ถือกลางเว้น
นี่ครับ ใส่นี่เนี่ย
ใส่โลสี่สิบ
แบบ หยาดกันเอาเลยเลยครับนี่สำหรับปลาขาวปลากุม อ่ะ นี่เลยครับใส่งามเองครั้งนี้น่าสิได้กิโลกัว
สอง
หนึ่งถึงดอก
หมดบ่
อืม
มันหน่อยเนาะปลาขะแยง
ครับ
เป็นปลาใหญ่พอ
นี่ครับปลานี่ ส่วนมากปลาขะแยงนี่ทั้งกุดนี่ช่วงพฤษภานี่มันตัวอ้วนเองไหนมันไข่น่ะ
งานมันไข่เดี๋ยวนี้มันไข่ออก
มันไปปล่อยไข่ยังไงได้
น้ำน้ำไหลนี่แหละไข่ไปเรื่อยๆ
แม่นเนาะ บ่
แม่นน้ำไปต้องน้ำหญ้านี่
บ่ได้แม่นเนาะ
เพราะ ปล่อยไปน้ำน้ำเลยว่ะมุ่น
อืม
คือปลาขาวคือกัน แสดงว่าถ้าพูดถือปลาขะแยง ที่โยได้หลายอยู่ติ
จะได้ต้มหนึ่ง
อืม
สองต้มนี่มั้ง เขามันเนี่ยมองอยู่ข้างหน้าเนาะป้าได้ไม่ได้ขึ้นมาเลยนี่
อืม
เพราะหันบ่มีมองไว้
อืม
<laughs> แต่ผู้หนึ่งใส่มองตัดหน้าให้ฉันเนาะป้ามันก็บ่อยากอันนี้แล้วป้านั้นมันก็ยังหลอดเขามาถึงได้แหละ
เฮ้ย
แต่มันก็บ่คือจังมันโล่งเนาะ
แม่นบ่คือลุงคันลุงนี่เขาเต็มที่เลย
แม่น
ปามบ่ตื่นนะ ถ้ากดไปลุยเป็นห้อยเป็นนี่ปลาตื่น
อื้อปลาขะแยงนี่ น้อยมันเฮืองน้ำกุดนี่มีแต่ตอไม้
วงได้แรกๆให้ ลำมือละสิบลูก
อยู่ไส
ทั้งหาง
บ่
ทั้ง มีแต่แม่ใหญ่ๆเลยแหละ ซับโปรตีน กินมาโดนเลย
ครับเดี๋ยวให้เบิ่งปลากดครับผม
ปรากฏ ไม่ได้ใส่หน่อย เห็นมามีแต่ใส่ใหญ่ๆ
ตัวนี้มันไข่ออกแล้วเนี่ย เอาว่าหมูใหญ่กินมันยาก
กินยากเนาะ
อืม
ต้องเหงื่อ
นี่ครับ
ต้องเหงื่อโล
เป็นคือยังปรากฏ ไอ้ผักกลางนะออกดำๆนะ <laughs> เออ
แม่น บ่แม่นปรากฏเรื่องเลยสิ
มันออกนี่สีเลยครับสีมันแม่น้ำสีน้ำใสอ่ะ
น้ำมันใสเด้น้ำมัน ขน้ำขุ่นมันจะงาม
แต่ว่าอยู่แถวไอ้ น้ำซีน้ำนี่น้ำแดงๆนี่ตู้นี่ ขาวจั๊วะเลยแหละขาวออกเหลืองๆเลยเหลืองทอง เสียงคนเห็นหยังครับผม
คนหาเห็ด คนเก็บเห็ด
เห็นมันออกข้างบ่ในปาน
ออกปีเห็ดขวบที่คือเสียงโดนละได้ กับพวกเขาใส่หม่วงบ่
ปันบุญคือกันบ่ท่านผม
ปันบุญคือกัน มันทางฝุ่นตีนามันสิไหลลงหนองกุ้งเหรอที่คือโอ้ตรงหนองตะกะ
อืม แม่นเนาะ
อืม เห็นบ่ปลามันห่อง
อุ้ยขันไหลมันก็ขึ้นทางพุ่นแล้วสมมุติว่าแต่ปลาบ่ค่อยมาทางผีแล้วแม่ซั่น
น้ำหน้าป้ามันก็ขึ้นเลยมันเล่น
อุ้ยขึ้นเต็มอยู่
เอาปลาไปเองนั่นแหละหน้าน้องกุ้ง
นั่นแหละขึ้นหลายแฮง
ขึ้นไปหลายแฮะ
ปกติปลามันบ่ขึ้นปานนั้นไดเบิ่งอันนี้มันแล่นจุจะจุจะเต็มน้ำน้ำน้ำนี่น่ะปองน้ำสู่ปองเลยน่ะ
แมน ขึ้นแล้ว
น้ำมันไหลลงหนองใสหรือบ่นี่หนองกู น้ำหนองกูมันไหลลงยัง
ไหล ยังยัง
เมื่อใดน่าจะไหลขึ้นวะ
ไก่แล้วอืม กูโดนของความไหลแห้ง
เขามักแต่ปลาซิวนี่แหละ
อุ้ยเขาใส่ม่วงมือนั่นสี่ลูก มีแต่แม่ไข่ใหญ่แห้ง
แบบโลละร้อยเลยน่ะปลาซิวน่ะ
แม่นโลละร้อย
คันคัดได้นี่ครับว่ามันถึงนี่คัดได้นี่ โลละร้อยนี่บ่ควรแล้วก็ <laughs> เพราะว่าปลาแถวบ้านเฮามันเป็นซิวอ่าวเนาะ
แม่น
อืม เต็มถังเลยมันนี่ ไปประมาณหกโล
อืม ใส่กูบ่ได้ ต้มนึง
กลับไปให้เบิ่งผลงานตาน้อยวันนี้ครับผม กลางคืนนี่บ่ค่อยปานใดเลยพี่น้องพวกไก่
แม่น มองแรงจังได้หลายกะละมังดำพูนเลย
อืม ยามเช้ากับยามแลงนี่เอ้ยยามเที่ยงกับยามแลงเลยครับโหดครับผม <laughs> แต่ว่ามื้อนี้สิโหดเพราะว่าระดับน้ำนี่ก็เริ่มค่อยครับผมเพราะว่าฝนบ่มาเติมครับผม
เริ่มนึ่งแล้ว
อ่ะนี่ครับ ตัวนี้เป็นปลากระเอ้ปลากระไทยเลยพี่น้องหรือว่าปลาขาวไทยเลยครับเลยใส่เป่งๆเลยเลยนี่ไข่ยังเต็มท้องอยู่ครับเลย ต้องอยู่น้องจะมันหลายปลากระไทยน่ะแต่ว่ามันบ่ทันแลนขึ้นมาน่ะ
แม่น มันมันสิถือตัวน้ำโค้ง
แม่น
ถือแค่
นี่แหละครับ
มื้อนี้แหละ
ตัวนี้ก็ปลากุ้มครับผม
มันสิไล่ไปเรื่อยๆ
เจอพวกปลาหกแข็งน่ะจะมายามเว้นน่ะ
แม่นมายามเย็น
แล้วปลาพวกนี้ก็มีหลงมาเลยพี่น้องนี่ครับปลากุ้มครับผมโลละสี่สิบได้พี่น้องตีกันเอานะครับช่วงนี้ <laughs> ช่วงนี้คนก็ แต่ว่าเป็นพวกปลาขาวนี่ขายดีดอกแต่ว่าเป็นปลานาก็บ่ค่อยปานใดครับผม
แม่นขายง่าย เปิดปลาซี่นี่
แม่นปลานาก็ หลังจากนี้อีกประมาณจักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็น่าจะขายดีน่ะถ้าว่าผู้ใดใส่ได้น่ะ แต่ว่าปลานาซุมื้อนี้ก็บ่คือแต่ก่อนเนาะตาน้อย
แม่น
นี่ครับ มันหายากเลยพี่น้อง
หายาก
อืมหลังจากฝนแรงครับผมแม่น
ปลามีก็หาบ่ได้
ถ้ามีก็บ่ปานใดน่ะ
แม่นปลาบ่บ่ใหญ่บ่
แม่น คันคือสมัยแต่ก่อนนะเว้ย ช่วงนี้เขาใส่แล้วเนาะเหยื่อกับปูเหยื่อนี่เนาะ
แม่น
เออตามไหนานะครับเว้ยกินมีแต่บักรุ่นครึ่งโลน่ะ
เหยื่อปลาปูเหยื่อปลาเข็ง
แม่น อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบเลยพี่น้องเดี๋ยวผมไปเก็บถั่วโตน่ะ บ๊ายบายครับผม